สวัสดีค่ะ เย็นนี้พามาดูหญ้าในนะคะ หญ้าในเราปลูกไว้ค่ะ เนื้อที่ไม่ถึงหนึ่งงานนะคะ งามมากเลยค่ะ พร้อมตัดแล้วค่ะ ประมาณเดือนครึ่งก็ได้ตัดอีก อันนี้อันนี้เดี๋ยวตัดออกแล้วก็ประมาณเดือนครึ่งก็จะตัดอีก สวยค่ะหญ้าใน ให้วัวควายกินนะคะ สวยมากเลยค่ะ สวยสวยสวย นุ่มมากเลย หญ้านี้นุ่มค่ะ นอนเล่นสบาย นี่ออกดอกแล้วเดี๋ยวนี้เริ่มออกดอก สวยมากเลยค่ะ พรุ่งนี้ก็ตัดออกแล้วจ้าพรุ่งนี้ กิโลละ กิโลละ กิโลละสี่บาทค่ะ จะมีพ่อค้ามาตัดเอาไปค่ะ อันนี้เป็นหญ้าในของเจ้าของเองนะคะ ค่ะ มาดูหญ้าในกันนะคะ ใครอยากปลูกหญ้าในเชิญนะคะ ประมาณเดือนกว่าก็ได้ตัดอีกแล้วค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ช่องของนารีค่ะ สวัสดีค่ะ